โปเกมอนสโตร์สัญจรวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปติดตั้ง สินค้าตัวใหม่เนาะ
อ่า
ตัวใหม่ไอ
Hawk eye Gen ทู
เจนทู
ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันเนี่ย พูดถึงเรื่องการใช้งานก็คือใช้ง่ายเหมือนกัน แล้วก็ดูหรูหราด้วยนะครับ
เป็นการเปิดแบบขึ้นขึ้น ด้านบน
เปิดง่าย
ทั้งสี่ด้าน ค่อนข้างที่จะโปร่งสบาย
เออ
นะครับ
ตัวนี้ถือว่าหน้าต่างรอบ
เยอะ
สี่ด้านเลย
ด้านเลยนะ
ดึงขึ้นดึงลงอาจจะต้องดูรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ
ตอนนี้กำลังเดินทาง
แถวไหนนะครับ
เอ่อเมืองทองธานี
เป็นการติดตั้ง พิเศษนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้สั่งจองไว้นานแล้วนะครับ
ใช
ลูก่ค้ารอนานมากเหมือนกัน
มี
แล้วก็เข้ามาแล้วสินค้าตอนนี้จาก
ใช่
บริษัทเลยเบิกใหม่สดๆ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
อ่า
สามหลัง
สามหลังแรกเนี่ยเป็นรถอะไรบ้างต้องคอยติดตามนะครับ
เราติดตาม
แต่วันนี้คันนี้ก็พิเศษเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นรถในตำนานคันนึง
ใช่แล้ว
ซึ่ง อายุอานามอาจจะมากกว่าพวกเราอีกนะครับผม
อือหือ
เป็นรถรถออฟรถในตำนาน
อ่านะครับ
ผมสิบแปด
อ่าตอนนี้สิบแปด
อ่า
สิบแปดแล้วพี่
อันนี้อันนี้ยี่สิบ
ใช่
โอ้โหสิบแปดอีกสิบแปดปีนี่
เออ
ไม่ไหวแล้ว
เออมึงตั้งใจขับเลย
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่าวันนี้จะติดตั้งแล้วจะออกมายังไงนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สำหรับเต็นท์รุ่นนี้นะครับ Hawk eye Gen สอง นี้ มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกสบายยิ่งขึ้น จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของการกางพับเก็บได้ง่ายนะครับ สะดวก พื้นที่กว้างขวางหน้าต่างขนาดใหญ่รอบด้าน ที่สำคัญรูปทรงสวยงามลงตัว ภายในมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครัน อาทิเช่น ไฟ แอล อี ดี ช่องเก็บของ ถุงใส่รองเท้า ที่นอนฟูกขนาดหนา รวมถึงบันไดขึ้นลง สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว
ตอนนี้เราให้ทุกท่านนะครับ
ครับผม
เป็นห่วงสุขภาพนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่อง
อืม โควิสโควิสอืม
โควิดนะครับ
โควิดครับ
ใส่แมสล้างมือทุกครั้งนะครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้อดใจนิดนึงนะครับ ยังท่องเที่ยวไม่ได้ แต่ถ้าจะหาสินค้าที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนี่เตรียมไว้ก่อนได้เลย
ใช่
ใช่ครับ
เพราะ
แล้ว
คาดว่าหลังโควิดนี้
เที่ยวแน่นอน
อ่ามีเที่ยวแน่นอนทริปเยอะแน่นอน
ใช่
ว้าวใช่
นะครับ
ครับบางคนอาจจะว่างไงมามาดูที่ร้านได้นะครับแบบช่วงนี้แบบบางคน
อืม
work from home
ใช่
ใครอยากคิดว่าจะเตรียมสินค้านะครับ ก่อนเที่ยวช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับ
คาเต็นท์อ่ามาดู
ครับ
อ่า
ว่าอ่าเต็นท์คาเต็นท์รุ่นไหนเหมาะกับทางรถของคุณลูกค้าแต่ละคัน ซึ่งจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกัน จะเป็นสี่ประตูยกสูง
อืม
จะเป็น
รถเก๋ง
อ่ารถเก๋งหรือเป็น เอส ยู วี รถตู้อะไรก็แล้วแต่นะครับผม
ได้หมดครับที่ร้านที่ร้านเรา
ครับ แวะมาดู
ใช่
มีสองรุ่นที่โชว์อยู่
แล้วก็ให้คำแนะนำได้
ที่ร้านที่ร้านเรามีสองรุ่นเนาะที่โชว์อยู่
ครับผม อ่าณตอนนี้ที่ร้านเรามีสองรุ่น สามารถขึ้นไปนั่งนอนได้
ใช่ใช่
ลองพับได้ ถ่ายรูปได้อ่า
ก่อนตัดสินใจซื้อเพราะว่าเรามีให้ลองมีหน้าร้านนะครับมาดูได้เลย
ใช่ครับผมมาได้เลยนะครับผมบุญ
ครับผม
บางพูนปทุมธานีนะครับผมลงทางด่วนบางพูนมาทางแจ้งวัฒนะ
ครับ ครับติดอยู่ศูนย์
เลยศรีสมานมาลงบางพูน
ติดศูนย์ เอ็ม จี เก่า
ใช่ครับผม
หรือว่าหากใครนะครับยังหาแนวทางการแต่งรถเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยไม่รู้ว่าจะแต่งไปทางไหนลองเข้ามาที่ร้านมาพูดคุยกันนะครับ
อืม
แล้วก็ลองมาปรึกษาทีมงานได้นะครับ ว่าจะแต่งรถไปทางไหน เพราะว่ารถมันมีหลากหลากหลายนะครับแต่แล้วก็การเตรียมการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถปรึกษาผมได้นะครับ
ครับผม
เรื่องการท่องเที่ยวเพื่อเตรียมอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ
ใช่